เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันเล่นด้วยกันรับผิดชอบด้วยกัน สิ่งที่สตีฟนิโคลพูดก็คือ กราเฟนแบกที่มาปิดพื้นที่มาแย่งฟุตบอลสวยๆหายไป
ที่เคย ยืนหน้าเซนเตอร์ปะทะแข็งแกร่งคอยเป็นด่านหน้าให้เนี่ย ซีซั่นนี้มันเบาลงนะ
มันหายไป
มันหายไปนะ
นี่แหละ ผมว่าเราก่อนที่เรามองถึงลูกลักษณะแบบนี้ให้เรามองตอนที่มาที่ไปก่อนทำไมช่องว่างหลังแบ็กซ้ายและขวามันเยอะจังวะ
อืม
มันปิดไม่ได้
อืม
ผมไปเจอบทสัมภาษณ์สตีฟนิโคลที่พูดถึงกราเฟนแบก
อ่าโอเค
คือเราก็ไม่ได้โทษกราเฟนแบกตอนนี้พอฟุตบอลมันไม่ดีเนี่ยหยิบตรงไหนโทษตรงนั้น
จี้ตรงไหนก็โอย
อิซัก เวียส
เออ
กราเฟนแบกโกนาเต้ฟาน
เออ เออ
คุณเจ็บตรงไหนโดนตรงนั้น
โอเค
เพราะฉะนั้นเราอย่าไป เลือกว่ามึงแน่ๆ
อืม
ไม่งั้นมึงหรือมึงไม่ใช่กูมึง ไม่จบ
อืม
เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันเล่นด้วยกันรับผิดชอบด้วยกันสิ่งที่สตีฟนิโคลพูดก็คือ กราเฟนแบกที่มาปิดพื้นที่มาแย่งฟุตบอลสวยๆหายไป
ที่เคย ยืนหน้าเซนเตอร์ปะทะแข็งแกร่งคอยเป็นด่านหน้าให้เนี่ย ซีซั่นนี้มันเบาลงนะ
มันหายไป
มันหายไปนะ
นี่แหละ
อ่า
คือปัญหาผมบอกแล้วว่าประมวลทั้งหมดแล้วเนี่ยเราคุยมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วว่าปัญหานู่นปัญหานี้ปัญหานั้นสุดท้ายคือเกมรับเนี่ยต้องช่วยกันเล่นสามัคคีไง ตอนนี้มึงไม่สามัคคีตั้งใจมุ่งมั่นทัศนคติดีแต่เกมรับไม่สามัคคี
อืม คือ อันนี้เห็นด้วย อันนี้เห็นด้วย
ไม่ใช่ว่าให้โกนาเต้คนเดียวหรือกราเฟนแบกคนเดียว
ครับ ครับ
ทั้งหมดทุกส่วนมึงต้องมาช่วย
ผมรู้
ยิ่งตอนนี้มันวิกฤตเนี่ย
อืม
มึงจะเป็นโมซาร่ายิ่งใหญ่แค่ไหนตอนนี้วิกฤตเว้ยมึงต้องมาช่วย
เออ
เนี่ยคือสามัคคี ในการเล่นเกมรับคลีนชีทเกมรับ
อืม
คือสามัคคีอันดับแรก
อืม
ตอนนี้มึงไม่สามัคคีกันในเกมรับ
อืม
เกมลุกเนี่ยโอเคปุ๊บปั๊บจบได้ไม่ได้มันไม่เข้าให้ทำยังไงแต่เกมรับเนี่ย มึงไม่สามัคคีกันน่ะมันก็เลยเสียประตูไง
อืม ผมรู้สึกว่าเหมือนทุกคนพยายามจะเล่นเกมรุก
อืม
ในแต่ละบทบาทของตัวเองนะ
อ่า
คือไม่ได้บอกว่า มันผิดหรือถูกนะแต่ว่าดูเหมือนแบบ คือด้วยผลงานด้วยนะผมว่าด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเลยทำให้ทุกคนแบบเราต้องชนะว่ะเราต้องยิงประตูให้ได้ว่ะ
อืม อืม
จน มันหลงลืมอ่ะหลงลืมไอ้ พื้นฐานอย่างที่จ่าบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ สิ่งที่มันเป็น DNA ก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งของลิเวอร์พูลคือ
อืม
ความสามัคคีในการเล่นเกมรับอ่ะที่เราเห็นกันมาโดยตลอดอ่ะ
อืม นั่นไง
เกือบ10 ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยอ่ะตั้งแต่ยุคของคล็อปมา
คือฟุตบอลเนี่ยมันต้องบุกมันต้องเสี่ยง
อืมเข้าใจ
เสียแล้วก็แย่งเอาคืน
อืม
มันมีแค่นี้เองนะฟุตบอลน่ะ
อืม
ทีนี้มึงแย่งเอาคืนเนี่ยมันต้องช่วยกัน
อืม
แล้วก็สล็อตก็เป็นคนพูดเองซีซั่นที่แล้วตอนชนะ9ช่วง9นัด10นัดแรกเนี่ย ผมรู้แล้วว่าเวลาลิเวอร์พูลไม่มีฟุตบอล ผมรู้แล้วเล่นยังไงผมไว้วางใจแล้วโอเค อยากเห็นตอนมีบอลให้กองกลางว่างตัวหนึ่งแต่ตอนนี้มึงไม่มีบอลเนี่ย
ไม่มีเลย
มึงแย่หนักแล้วเพราะว่าไม่ได้มาช่วยกันเต็มที่ทุกคน
ไม่มีบอลก็ไม่วิ่งหาบอลด้วยคราวนี้ไปกันใหญ่เลย
ทุกคนอยากเปิดเกมรุกอยากทำประตูถูกต้องเลยเป็นทัศนคติที่ดีแต่เวลาเสียแล้วมึงต้องช่วยกัน
เออ อืม อืม อืม
ฟุตบอลเนี่ย
เออจริง
เสียแล้ววิ่งกลับให้เร็วที่สุด มึงไม่ต้องมองเลยว่าใครทำเสียหรือว่าเสียตรงไหน
อืมอืม
ทุกคนเสียแล้วแม่งต้องวิ่งกลับให้เร็วที่สุดทุกคนนะเนี่ยคือสามัคคีการเล่นเกมรับส่วนไอ้ตัวที่เสียเนี่ยมึงตัวเดียวเนี่ยมึงต้องไล่ให้สุดเลย
อืม ขย้ำต่อเลยเดี๋ยวนั้นมึงเอาเดี๋ยวนั้นเลย
มึงต้องไล่ให้สุดเลย มึงต้องไล่ให้สุดเอาคืนให้ได้ไม่ได้มึงต้องดีเลย์หรืออะไรส่วนไอ้ตัวที่เหลือมึงวิ่งกลับให้เร็ว
อืม
มันเป็นแก่นของฟุตบอลอยู่แล้วซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นแบบนี้ลิเวอร์พูลเมื่อก่อนเนี่ย
อืม อืม
ดุเดือดในการแย่งฟุตบอลกลับ
อืม
เขาถึงเปิดเกมรุกได้ต่อเนื่อง
อืม
แต่ปีนี้มันหายไปผมถึงบอกว่าสุดท้ายแล้วคุณจะชี้ว่าคนไหนผิดคนไหนถูกอะไรเนี่ย สล็อตพี่โหน่งมึงรับผิดชอบไป แต่เกมรับทั้งหมดเลยเนี่ย มึงต้องเอามารวมกัน
ซึ่งทุกคนเลยนะครับ
ใช่
ไม่ใช่แค่กองหลังนะ
มึงต้องมายืนเรียงกันเนี่ยในสนามซ้อมหรือห้องแต่งตัวจบปุ๊บแล้วมึงต้องชี้เลยว่านี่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 
อืม
ให้มันจบไปตรงนั้น
อืมอืม
ตอนนี้มันเหมือนกับ สุนัขกับแมวเนี่ยเวลามันอยู่ในบ้านหรืออะไรเนี่ย บางตัวมาใหม่มันไม่รู้เรื่องไปฉี่ไปอึเรี่ยราดแม่งไม่รู้หรอก
อืม
มันนอนอยู่ดีไปตบมันพัวเอ้าที่อะไรวะ แม่งไม่รู้เพราะฉะนั้นพอมันทำตรงไหน
บอกมันตรงนั้นเออ
มันทำตรงไหนปุ๊บเฮ้ยมึงฉี่นี่เหรอโบ๊ะแล้วก็ชี้ไป
บอกตรงนั้น
ไม่ได้นะนู่นนี่แล้วมันจะจำ
เออ
ผมไม่ได้เปรียบเทียบแบบนี้ผมเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายว่าเพราะฉะนั้นฟุตบอลเหมือนกัน
เข้าใจ
มึงจะระดับโลกระดับล่างเนี่ยแต่มันเล่นทั้งทีม
อืม
จบแล้วเสียเนี่ยรับผิดชอบร่วมกันไล่เลยนี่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 อย่าให้นานเกินจบแล้วเอาเลย
เสียแล้วมึงอย่าเดินวิ่งเออ
มันต้องเช็คบิลเลยว่าสมมติจบเกมฟอเรสเนี่ยมึงเช็คบิลก่อนเลยไม่ต้องกลับบ้านนะวันนี้มึงอยู่กับกูเนี่ยแหละใส่ให้ยับปุ๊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 บ ทีเนี้ยมันยังอยู่ในหัวกันทุกคนหมด
อืม
แล้วก็ค่อยไปที่สนามซ้อมก็ว่าไป
อืม
มันก็เป็น ผมว่าเป็นพื้นฐานง่ายๆที่มึงต้องทำอ่ะ เพราะว่าทุกๆเกมเนี่ยยังเสียประตูกันง่ายอยู่บางคนวิ่งบางคนรับผิดชอบ
อืม
บางคนไม่รับผิดชอบ
อืม
บางคน ไม่มาช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นประจำ
ซึ่งมันก็ ถ้าย้อนไปมันก็จะเกิดขึ้นเพราะว่า ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีการที่มันดู ต้องแตกต่างจากเดิมโฟกัสมันเลยแบบ
ด้วย
หลุดแล้วก็เลยหลงลืม ความรับผิดชอบที่เราเคยทำได้ดีอยู่แล้วเออ
ก็กราเฟนแบร์กมันก็เปลี่ยนบทบาท
อืม
มันก็รู้ตัวมันถูกไหมแค่นี้มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งละ
อืม อืม มีส่วนร่วมเกมรุกมากขึ้นเติมสูงขึ้นเข้าใจ
มีจุดละเห็นไหม เมื่อก่อนมีอิสระเฮ้ยมึงระวังหลังนะ ดักหน้าบอลปุ๊บปั๊บเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมึงขึ้นไป เดี๋ยวข้างบนรอเขาย่ำแต่ตอนเนี้ย คุณจะยกระดับไงมึงจะมาเล่นรับอย่างเดียวไม่เอาแล้วนะมึงต้องบุกได้ด้วยเห็นไหม
ต้องเล่นเกมรุกด้วย
บทบาทเพิ่ม
คราวนี้แม่งก็อ้าวเฮ้ย
ทุกคนบทบาทเพิ่มแล้ว
มันต้องแบบเวทกันละเฮ้ยรับก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องขึ้นเฮ้ยออกบอลก็ต้องทำเว้ย
อืม อืม
คราวนี้มันลวนไปหมด แม้กระทั่งแมคคาลิสเตอร์โซโบคริสโจนอย่างที่เราคุยกันแบบ มึงไปได้กูไปด้วยมีที่ว่ามันไปหมดเลยฮะ
อืม ก็นั่นไง
พอมันตั้งลำไม่ได้คราวนี้ ผมนั่งดูอยู่มีหลายช็อตมากที่แม้กระทั่งแมคคาลิสเตอร์ โจนโซโบเอาแบบ5 หลา10 หลาที่เคยทำได้อะ
อืม
ยังหลุดเลยยังแบบ
ใช่
เพราะมันรู้เลยว่ามันมีอะไรแบบพะวงในหัวว่าเราต้องทำแบบนี้
อืมใช่ มันกดดันแล้วไม่เป็นธรรมชาติ
เออ ไม่เป็นธรรมชาติ
ไอ้ฟุตบอลเนี่ยเราต้องรู้ว่าหนูก่อนว่าเล่นที่เป็นธรรมชาติเล่นไงเฮ้ยวันนี้แม่งออกบอลแน่นเว้ยออกบอลแน่นคือปั้งปั้งปั้งไปเลยไปไปไป
มันจะรู้เลยนะ น้ำหนักมันออกปั้ง
พอดีพอดีส่วนยิงประตูได้ไม่ได้จบแล้วแพ้ไม่รู้แต่วันนี้เฮ้ยแม่งเล่นด้วยความมั่นใจถ้าบอกว่าเอ้ยวันนี้เล่นด้วยความมั่นใจออกบอลแน่น ปั้งปั้งปั้งแทบไม่ต้องมองเลยแต่พอฟุตบอลแพ้บ่อยๆกดดันเนี่ยแม่งคิดแล้วแทนที่จะปั้งไปเลยเอ้ยหมายัง
หมาย
นิดนึง ช้าละไอ้เช่นนี้มาตัดไปละ
เรียบร้อย
หลุดนี่อะไรต่างๆเนี่ยคือความมั่นใจมันลดลงความกดดันเข้ามาลูกที่เคยทำได้ง่ายๆลูกนี้ส่งแบบไม่ต้องมองยังได้เลย
ยัดเข้าช่องปึ้งเคยทำได้นะปั้ง10 หลา15
เออ อืม
หลายัดไป พอมันไม่ได้พอมันผลมาไหมเฮ้ย
อืม
สถานการณ์ไม่เหมือนเดิมเริ่มคิดจะ
อืม
ยัดไม่ยัดวะอย่างที่จ่าบอก
อ่า
แค่ตรงนี้นะ แค่เสี้ยววินาทีนี้นะหรือ1
ใช่
วินาทีนี้นะเพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วมันผิดจังหวะแล้ว
มันผิดจังหวะแล้ว แล้วก็พอคุณภาพนักบอลสเปคมันเปลี่ยนเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นนูนเยสเป็นโชต้าหรือเป็นดีอาร์ตเล่นศูนย์หน้าเนี่ยผมว่านักฟุตบอลลิเวอร์พูลคุ้นชินหมด
อาร์ส อืม อืม
ถ้าเป็นดีอาร์ตยืนกูเปิดเลยเพราะแม่งเร็ว
วัดได้ มันหวือหวาหวือหวา
กูใส่ไปเลยหลังแบ็คมุมธงเดี๋ยวดีอาร์ตมา
เออ
พอเป็นอีซักไอสัตว์ขยับยังเนี่ยไม่ขยับ
เอาไงอ่ะ
พอทำท่าจะขยับ
เอ๊ะ
กูไม่ทันแล้วกูโดนดักแล้ว เอาไปเซตใหม่ เดี๋ยวคราวหน้าก็จ้องอยู่อีซักมันก็เอายังไงวะจะคือมันเป็นจังหวะที่มันเปลี่ยนไป
อืม
ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งมันไม่ดีนะมันเป็นจังหวะที่เปลี่ยนไป คุณคิดง่ายๆนะอีซักเอกิติเก้เนี่ย นูนเยสดีอาร์โชตาแม่งคนละ feel เลยผมก็เคยบอกแล้ว
อืม อืม
ศูนย์หน้าเล่นคนละ feel เพราะฉะนั้นไอคนที่เล่นด้วยมึงต้องปรับแล้ว
อืม
เพราะศูนย์หน้าตัวตนของมันเป็นแบบนั้น
อืม
นูนเยสที่คุณว่าไม่ดีไม่ดีเนี่ยเวลา เขาเรียกว่าเวลาหน้าสิวหน้าขวานคุณสาดไปเนี่ยมันชนกระเด็นเลยนะ
โอ้โหพุ่งแบบนี้นะเออ
ปังปังปงปังอะไรแต่จังหวะสกอร์มันคมบ้างไม่คมบ้างแต่มันเป็นตัวเปิดทาง
อืมอืม
ผมเคยคุยเรื่องนี้ไปแล้วคนด่านูนเยสผมก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ตัว top เกรด A ถ้าคุณหาเก่งกว่านี้ได้คุณก็อยากยกระดับคุณไปซื้อมา
ซื้อเลย โอเค
แต่ณตอนนั้นน่ะคุณต้องใช้มันเพราะมันเป็นตัวเปิดทางในระดับหนึ่ง
อืม อืม
character ดีชนกระเด็นลูกกลางอากาศขึ้นไปคู่กับเขาอัดโป้งปังอีซักได้ไหมล่ะอีซักไม่ใช่
อืม
อีซักต้องเป็นจังหวะฝีมือมีคนมา
คลาสสิกหน่อย
อะไรต่างๆอันนี้ผมกำลังแยกให้ดูว่า ด้
มันแตกต่างนะเออ
วยธรรมชาติของลิเวอร์พูลเคยเล่นแบบไหนมานักฟุตบอล คุณสมบัติเคยเป็นแบบไหนมา แล้วคุณมาเปลี่ยนทีเยอะเปลี่ยนครึ่งทีมแบบเนี้ยวิธีเล่นเปลี่ยนมันเลยเกิดปัญหา
คนเก่าก็ต้องปรับวิธีการคนใหม่เข้ามาก็ต้องปรับทั้งหมด
ใช่ อ่า
โค้ชพอเจอปัญหา ก็ต้องแก้ไขพอแก้ไม่ได้ก็กดดัน
อืม
กดดันปุ๊บคราวนี้รู้เลยว่าเฮ้ยรับมือไม่ได้นี่หว่าขาดประสบการณ์อีก
อ่า อ่า
ไปกันใหญ่เลยอันนี้
ทีนี้กลับไปที่เกม Forest เนี่ยผมนั่งดูอยู่ผมว่ามันก็พยายามบุกกันแล้วแต่ว่า
อืม
จังหวะที่มันฟุตบอลเสียมาเนี่ยซ้ายและขวายังแก้ไม่หายแล้วโกนาเต้ทำงานหนัก
อืม
ลูกที่มันทำเสียเตะมุมเนี่ยผมเข้าใจเลยนะว่าด้วยตัวเขาอ่ะเขาไม่ได้อยากจะเตะออกหลังหรอกไม่มีกองหลังคนไหนแม่ง ลุกลี้ลุกลนแล้วเตะออกหลังคือบางครั้งเนี่ยกองหลังเนี่ย มันมีตัววิ่งวิ่งตามมาบางทีใจมันน่ะ กำลังอาจจะเขี่ยไปหรือว่าจะอะไรสุดท้ายแล้วมันลั่นหรืออะไรแบบเนี้ย
มาลั่นมันลั่นมี
คือตรงเนี้ยเราต้องเข้าใจเขา
อืม
ไม่ใช่ว่าไอ้เชี่ยมึงไปเตะออกหลังแบบหมูหมูหรืออะไรผมว่ามันไม่ได้ low class ขนาดนั้น
อืม
แต่คุณอย่าลืมว่าพอมันมาบ่อยๆมาเรื่อยๆหรืออะไรต่างๆในช่วงจังหวะวินาทีนั้นน่ะผมไม่ได้มาออกตัวให้โกนาเต้แต่ผมเข้าใจมันนะ
อืม อืม
คุณต้องมองก่อนดีว่าก่อนจะมาถึงมันเนี่ยทำไมมันมาได้ไงแล้วพอไปเสียลูกเตะมุมมันก็ยังไม่เสียประตูนี่หว่า
อืม อืม
แล้วเตะเข้าไปแล้วทำไมมึงป้องกันไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นโอเคจุดเริ่มจากโกนาเต้แต่จุดเริ่มกว่ามันมาจากไหนล่ะ
อืมถ้าจะย้อนนะแต่ถ้าหากจะย้อนนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายผมก็บอกว่ามันต้องรับผิดชอบร่วมกัน
มันก็ทั้งทีมนั่นแหละเออโอเค
อย่าไปมองเวลาเสียประตูอย่าหาแพะมันรับผิดชอบร่วมกันคุณต้องดูด้วยว่าจังหวะนั้นเนี่ยประมาณไหนโอเคมันผิดมันรับผิดชอบมากหน่อยแต่ก็ไม่ใช่มันเยอะนะ
โอเค อืม อืม
ถ้าเกิดจากลูกของมันโบ๊ะไปแล้วเขาเอาไปยิงเนี่ย
อืม
โอเค นี่มันแค่เสียเตะมุมนะเว้ยแต่คุณป้องกันกันไม่ดีก็กลับมาที่ความสามัคคีอีก
อืม ที่เรื่องเดิมอีก อืม
ผมถึงบอกไงว่าตอนเนี้ย นักบอลลิเวอร์พูลถ้าเกิดการเสียประตูเนี่ย ทุกตัวหายใจยังผิดเลยครับ
อืม
แม่งเป็น ชี้หมดน่ะตัวนี้ตัวนั้นได้หมด
อืม
มันก็เหมือนแมนยูตอนแย่ๆตอนอีเลเคขะนั่นน่ะ หยิบตรงไหนเปื่อยตรงนั้นเลย
<laughs> จิ้มตรงไหนเปิด คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
<laughs> แม่งละลายในปากเลย
<laughs> เออโอ้โหเกาเหลามาเลย
<laughs>